โอ๊ย
คิดว่าพี่ฟินทำได้ ก็ต้องเชื่อใจอะแหละ เก่งละ
มันจะ
กิจกรรมไม่เหมือนกันเลย
เหมือนจะเล่นสเก็ตเลยอ่ะ
ให้คะแนนความใจสู้สั่นไปทั้งตัวแล้วอ่ะแต่ก็
อ๋อคือต้องฝึกขับมอเตอร์ไซค์เหรอ
เฮ้ยนี่เหมือนแบบไปสอบเลยอ่ะ
เออใช่ใช่สนามสนามสอบ
คือสนามสอบมอเตอร์ไซค์
แต่ผมขับมอเตอร์ไซค์
activity ประจำเลยแม่
จริงอันแรกน้ำลงน้ำใช่ไหม
ทุกอย่าง
แล้วก็ไปอันที่สองไป acting
อันนี้
อันนี้มาแว้นแว้นเงี้ยเงี้ย
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไม่เดี๋ยวแล้วดูไหน
อ๋อนี่ไง
อ๋อ
ไม่มีนะคะ
ผมมันจะได้ไม่หลุดออกมาใช่ไหม
อะไร
เคยขับ
ขับเองหมด
เออเล่นจริงแปลเอง
นั่งซ้อนท้ายอ่ะประจำเลยเพราะว่าแบบชอบนั่งมอไซค์นั่ง
ชอบแว่นมาก
ชอบ
เฮ้ยแว่นเดียวกันเลย
ไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบ
แต่ไม่เคยขับ
safe ดีมาก safe ดีมาก
แน่นหนามาก
เหมือนน้องจะไปขบวนการ adventure เลย
ลองใช้ก่อนลองบิดคันเร่งลองควบคุมคันเร่งลองเบรกดูก่อนนะครับให้ควบคุม
แล้วเขาให้ขับแบบไอ้นี่ป่ะแบบ auto เนาะคงไม่ถึงกับ
ก็ auto แหละ
ฟิกเกอร์ไงมือใหม่หัดขับ กลัวนะบางทีตอนนี้ขี่เองบอกไปแล้วเด็กทำไง ไปเลย
ค่อยๆนะ
โอ้ยต้อง
เหมือนฝึกปั่นจักรยานเลยอ่ะ
ไม่เพราะว่าทุกคนมีใครขี่ไหม
ถ้าลงมันก็จะเจ็บ
เฮ้ยหนูก็ขี่ไม่เป็น
อ๋อมันถ้าถ้าหนูคันเร่งอ่ะแล้วหนูบิดมากกระชาก
ไปเลย
มันจะพุ่งไปเลยใช่ไหม
ใช่
อุ้ยน่ากลัวเนาะ
ไม่หนูกระชากอย่างนี้เลยนะ
อุ้ยดูดิ
ถูกต้องแล้วที่
ต้องค่อยๆใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าเบรกแบบกระทันหันก็จะล้อยกด้วย
ใช่
อ๋อที่ว่าเขาถึงห้าสี่คู่ป่ะหรือห้าสี่
ใช่ใช่
แบบนี้
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเออแต่ถ้าแบบว่าบิดน้อยก็จะเป็นเหมือนพี่ฟินคือมันไม่ไป
อ๋อ
ต้องอยู่กลาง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 ต้องจับ
เย้
เย้แล้วถ้ากี่ไม่
วันเดียวได้เลยเก่งนะ
จริง
วงเวียนแบบโลโก้เกินตอนแรก
อ๋อตีโค้งตีโค้งเฮ้ย
อันนี้สนาม
สนามใหญ่เนาะ
ใช่เพราะว่าตีโค้งขึ้นเนินอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วทำไมในซีนคือนั่งสวยๆเลย
แสดงว่าเราต้องได้
ในซีนคือแบบเหมือนขับมาแล้วสิบปีอะในฉากเลยแบบ
ได้เครียดสลับกันแล้วอันนี้น้องเบคเครียดแทน
อยู่ในน้ำไม่กลัวแต่บนบกคือ
ใช่ผมเอาพี่ฟินยังขับรถไงน้องเบคยังไม่ได้ขับ
ก็คือมอไซค์กันเลยปะ
เออ
โอ้ยลืมค่ะแบบมีเกียร์อันนี้ขับเกียร์
อืม เฮ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับตบเกียร์
อุ้ยตกเกียร์เลยอ่ะ
โอ้ยขับโอ้ยอันนี้แบบ
โอ้อันนี้ยากนะ
โอ้โหแล้วคนเดียวอ่ะ
บางคน บางคนขับมอเตอร์ไซค์ได้ยังขับไม่ได้เลยนะ
ใช่เพราะว่าตบเกียร์มันต้องมีจังหวะของมันถ้าหนูตบผิด
อืม
มันมีคาร์ดด้วยมันต้องมีบีดคาร์ด
หนู กระตุก
อ้าว
เวลา
โอ้
ทำไม
อันนี้ไม่
ดูดิดูดิ
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีมีแค่เบรก
อ้าวทำไมแค่ขับอันนี้ด้วยอ่ะ
มีแค่
พอได้ไหม
แบบรถหลายแบบเห
ใช่
มันเมื่อยอ่ะมันรู้สึกว่ามันต้อง
รอ
concentrate หลายอย่างมากทั้งแบบอันนี้อันนี้เกียร์อะไรแล้ววะเบรกยัง
ใช่
เกียร์อะไรแล้ววะ
อะไร
มองซ้ายมองขวา
ใช่เพราะถ้าหนูอ่ะเกียร์ต่ำมันจะเอาไว้สำหรับวิ่งขึ้นเนิน
เหมือนจะว่า
อ๋อ
เออถ้าแบบ
หัวใจจะวาย
ถ้าเกียร์สูงเกินก็ไม่ได้ใช่ใช่
มันต้องปรับเกียร์ตามสถานการณ์
อย่างที่พี่ปินบอกไงเกียร์อะไรแล้ววะ ถ้าหนูถึงเกียร์สี่มันไม่ไปเลยนะหนูแอะมันแรงไม่พอ
นี่ เป็นไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติด งั้นใช้น้ำมันอันนี้งั้น
ได้
น้องเบคไม่รู้หมดเลย
เออ feel
และ
น้องเวก
นี้
แล้วน้ำมันอันไหนเข้า
งง
น้ำมันไม่เข้าเข้าได้เลย
อ๋อ ไม่พูดไม่พูด้
โอ ขายเก่ง
ใช่เดี๋ยวครั้งหน้าพูดเลยเข้าเลยน้ำมันเลยเหรอ
เข้าอย่างน้ำมันพี่พีก็คือไทยแท้
เออพรีเซนเตอร์ยันน้ำมันเลย
เออ
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องเนี้ยเยซีนอาจจะต้องขับมอเตอร์ไซค์
มุกคนไทยแท้แน่นอน
ให้เบกกี้ซ้อนท้ายไว้ใจกันหรือเปล่า
อุ้ยต้องอ๋อ
อ่า
ลองไปหาเออ
เก่งอยู่ละสิบไปเลย
เออ
ฉันเหรอ
เฮ้ย
Cheer up cheer up
อวย
สิบเต็มอะไร
ก็ต้องเชื่อใจอะแหละ
อืม
เขาเก่งนะแบบ ให้คะแนนความใจสู้
ถึงแม้จะสั่นไปทั้งตัว
มา
แขนยังตึงอ่ะเห็นแบบ
เครียดมากดูดูดูออกเลยว่าเครียดแบบดูกดดัน
อื
โอ
สุดๆเก่ง
ม
้
มากเก่งมากค่ะแต่ส่วนใหญ่นี่จะขับใช่ไหมน้องเบกกี้สอน
อืมในเรื่องใช่ไหม
แล้วหนูมา
นี่ไง
ไม่แต่ว่าฝึก
ก็เหมือนหนูไง
balance ฝึก balance
เออ
อ่า
ฝึก balance จะได้จะได้ช่วยพี่บินไป
เพื่อ ใช
พยุง่ตัว
ก็เหมือนพี่ฟินไงไปดำน้ำ
น่าสนใจ
เออ
เออหนูมาทำไม
เออหนูมาทำไม
เผื่อแม่ใช้ไปตลาดอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันก็แวะ
เออใช่เอา skill
ได้ใช่ไหม
ดูเตางอย
นี้ไปตลาด
โอ้ ได้ใช้ในชีวิตจริง
โอ้ น้องเพชรก็หนูเดินเอา
ปวดหลัง
ผิดกับอันแรกผิดกับที่ดำน้
ผิดกับที่ไปดำน้ำเลย
คนละ feel กับตอนดำน้ำ
ำเออ
ปวดแบบเหมือนนิ้วจะล็อกอะตอนที่กำลังบิดอยู่ใช่ไหมแล้วอันเนี้ยไออันที่มันต้องกดกดอะเกียร์ ยาก
กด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 
กดกด
ชอบ auto กว่าไหมใช่นี่ก็ชอบ auto กว่ารู้สึกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยก็
เขามันง่าย
แค่บิด
บิดอย่างเดียวแต่อันนี้มันแบ่บ concentrate เยอะไม่ต้องนั่งไม่ต้องมาคิดว่าหนึ่งสองสาม
ใช เพราะอย่างหนูจะเปลี่ยนเกียร์มันต้อง เอ่อให้ให้ใช่จังหวะ
จังหวะเท้าด้วย
เออใช่
มันต้องไปได้ไม่งั้นก็คือกระตุก
อยู่นาน
อืม
ใดๆ
โอ้
อ๋อทำภาพ
โห
slow แล้วอย่างเท่อะ
เท่จริง
เออเท่จริง
แต่
อันนี้ก็เท่มาก
ถ้า แต่ถ้ารันภาพปกติคือขำนะ
โอ้ โอ้ย
เก่ง
เขาได้ทำทุกอย่างที่เขาแบบไม่เคยลอง
ใช่
ใช
ได้ทำหลายอ่ย่างเลยอะเรื่องเนี้ย
คุ้มเลยเรื่องนี้
ใช
จริงเราก็ได้เอาไปใช้ใน
่ แม่แม่ใช้ไปซื้อน้ำปลา
เดี๋ยวเราก็จะเห็นพี่บีนขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำปลา
เออ
ไม่ใช้แบบมีเกียร์นะเพราะไม่ชอบไม่ชอบ
ออโต้
ก็เจอกัน vlog ต่อไปค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย